วันนั้นคือเราได้แบบพูดความในใจของเราว่าแบบ แพรอยากเปิดมากเลยค่ะ แต่แพรไม่เคยได้รับโอกาสเลยค่ะ ขอโอกาสได้ไหมคะ <laughs> จริงๆ คือวันนั้นน่ะมันเหมือนเราได้ทำให้ Fresh Me ออกสู่ สายตาทั้งของ CEO แล้วก็ Leasing ของทาง Central แล้วก็พอตอนสุดท้ายก่อนที่จะจบโครงการนะคะก็มี pitching ว่าแบบเอ้ยคุณคิดว่าแบรนด์คุณจะเติบโตไปยังไง แพรก็บอกว่าตัวแพรเองแพรมองว่าชานมไข่มุก ธุรกิจเครื่องดื่มไม่มีวันตาย แพรอยากที่จะพัฒนาชานมไข่มุกทำไมต้องอยู่แค่ในแก้วล่ะ เป็นอย่างอื่นได้ไหมตอนนั้นเราก็ทำ whoopie pie ชานมทำบิงซูชานมเมื่อสัก 2018 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แพรก็บอกว่าแพรเชื่อว่าแพรสามารถเติบโตไปกับเซ็นทรัลได้ทุกสาขาทั่วประเทศ เพราะว่าเราเป็นโมเดลแฟรนไชส์แพรทำ operation ได้นะคะ ก็จนวันนั้นทำให้เรามีโอกาสได้เปิดสาขาแรกก็คือที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์เมื่อสัก 7 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็พอตอนนั้นอะ เข้าอีสต์วิลล์ได้เซ็นทรัลได้ มันกลายเป็นมันเหมือนแสงสีเหลืองอันสดใส คือมันเปิดว่าทำให้เราสามารถขยายสาขาไปได้ง่ายไปหมด อย่างณวันนี้ถ้าขึ้นภาคเหนือ เซ็นทรัลตั้งแต่นครสวรรค์นะคะ ไปจนถึงสูงสุดคือเชียงรายก็จะเจอ Fresh Me เซ็นทรัลเปิดใหม่นครปฐมล่าสุดก็จะเจอ Fresh Me อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือความภูมิใจของเราที่เราทำมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็แพรก็พัฒนาแบรนด์ของเรามาโดยตลอด อย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมาจริง ๆ ตอนนั้นเนี่ยเราได้เข้าเซ็นทรัลเราได้เปิดกับมหาลัย เราก็รู้สึกว่าแล้วยังไงต่อ แต่พอช่วงโควิดอะค่ะมันทำให้เราตกผลึกกับตัวเองมาก ๆ เหมือนกัน เพราะว่าเราก็พยายามดิ้นจะทำอะไรดีออก product ออก pop-up ไปตรงนู้นตรงนี้ แต่สุดท้ายตอนนั้นครั้งที่หนึ่งเลยเราได้เรียนรู้ว่า บางทีอยู่นิ่ง ๆ อาจจะดีที่สุด ไม่ต้องทำอะไรเลยอาจจะดีที่สุด เพราะเราทำเต็มที่ทุกอย่างแล้ว ให้ตัวเองแบบมีสติอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นมันทำให้ค้นพบช่วงโควิดเลยว่า ถ้างั้นไม่ทำอะไรแล้ว แต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้ปิดกิจการนะคะ <laughs> ไม่ทำแล้วคือ ก็ให้มันไปแบบที่มันเป็นอยู่ เพียงแต่ว่าเรามาคิดกันดีกว่าว่า พอหลังโควิดมาเราจะโตไปยังไงดี ก็เอาเวลานั้นนะคะในการวางแผนว่า next move ของ Fresh Me ควรจะเป็นยังไง แล้วก็แพรก็คิดได้ว่าจริง ๆ ห้างอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไป และเราจะไปอยู่ที่ไหนดีนะ ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มปักหมุดไปใน location ที่ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิด เราก็คงไม่ได้ไปเปิด เพราะนั้นช่วงนั้นสิ่งที่เราทำคือยื่นขอทำเลรอไว้ค่ะ เพราะมันมีคนออกเยอะมาก เพราะเขาไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ แต่เราบุกเข้าไปเพื่อเตรียมว่าเดี๋ยวเปิดโควิดมาเดี๋ยวเจอกันเนี่ยค่ะเราก็บุกบุกบุกเข้าไปตาม location ต่างๆนะคะ จนกระทั่งในวันนี้ถ้าเห็น Fresh Me เราก็จะเจอจุดยืนของเรา อ๋อ อันนี้เป็น เป็น Product ของ Fresh Me ในปัจจุบันนะคะ คือถ้าเห็น Fresh Me อ่ะในตอนนี้ก็จะเห็นแล้วว่าเรามีจุดยืนของเราเลยว่า เราอยากที่จะเข้าถึงคนหมู่มากให้ได้มากที่สุด เราอยากที่จะเติมความสดชื่นให้กับทุกคนในทุกๆวัน คือเราอยากเป็นแบรนด์ที่ mass นั่นแหละ เพราะนั้นตอนนี้มันก็ทำให้เราปักหมุดเลยว่า เดี๋ยวไปที่ไหนก็จะเจอเรา ห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัย BTS โรงพยาบาล ตึกสำนักงาน และที่อื่นๆก็จะเจอ Fresh Me มันพอจุดตรงนั้นนะคะเหมือนในวิกฤตอ่ะมันทำให้เรามองเห็นว่าทางที่จะไปของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันที่แพรรู้สึกว่าเออมันภาคภูมิใจอ่ะก็คือวันนั้นนะคะที่อยู่ในธรรมศาสตร์อ่ะสาขาแรกสุดแพรขายชานมแก้วหนึ่ง25 บาท 25 30 35 40 คือถ้าเกิน 45 มันแพงมากแล้ว แต่วันนี้แพรสามารถที่จะพัฒนาแบรนด์ Fresh Me อะค่ะ ให้ราคาทั้งภาพลักษณ์ทั้งทุกอย่าง มันเริ่มต้นตั้งแต่ 40 ไปจนถึง 125 ลูกค้าเดินเข้า Fresh Me แล้วเขาทาน 80 แล้วเขาโอเค เรารู้สึกเราภูมิใจที่เขาไม่ได้คิดว่า เฮ้ยแบรนด์ 25 บาทในวันนั้นทำไมกล้าขายแพงจัง แต่เรากลับให้เขารู้สึกคุ้มค่า แล้วก็เป็นลูกค้าของเราได้ อันนี้คือความภูมิใจนะคะ แล้วแพรก็มองว่า พอเราเริ่มเห็นจุดแล้วว่าเราจะไป mass ไปที่ไหนก็เจอ Fresh Me เข้าถึงคนหมู่มากให้ได้ เราอยากทำอะไรที่มันสนุกขึ้น ตัวแพรเองอะค่ะ เหมือนทำงานตลอดเวลาเลย <laughs> ตัวแพรเองอะค่ะ อยากทำที่มันสนุกขึ้น เราก็เลยมาคิดว่าแล้วหลังจากนี้เราจะทำอะไรกันดี อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เดือนหน้า Fresh Me จะครบรอบ 12 ปี เราก็คิดว่างั้นเราอยากมีคาเฟ่เป็นของตัวเอง เราอยากทำ Fresh Me Cafe เราอยากยกระดับการกินชานมไข่มุกอะให้มันไปอีกขั้นหนึ่ง อันนี้เราก็จะทำเป็น flagship สาขาแรกคืออยู่ตรง Headquarter อยู่ตรงงามวงวานซอย1อยู่ใกล้ที่นี่มากเลยค่ะ อยู่ <laughs> เผื่อไปทานนะคะ เราจะ soft opening เดือนหน้า ก็สาขาแรกนะคะ ก็เตรียมที่จะทำมีทั้งแบบชานมที่ต่อยอดมาเป็นกาแฟที่ได้กลิ่นชานม มีกรานิต้า มีโดนัทที่เป็นกลิ่นชานม และสินค้าอื่นๆ แล้วก็ตั้งเป้าว่าเราอยากทำอันนี้เป็น flagship และอยากจะ scale โมเดลเนี้ยไปในหัวเมืองใหญ่ ๆ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่สนุก แล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับตลาดชานมไข่มุกในประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นความฝันที่สุดเลย ก็คือเราอยากที่จะพาแบรนด์ไทยของเราเนี่ยแหละ ตัวเล็กๆในวันนั้นนะคะ ไปเติบโตยังต่างประเทศ เพราะนั้นแพรก็มีเป้าหมายในการที่เราจะค่อยๆเติบโตมีเส้นทางของ Fresh Me นะคะ แล้วก็แพรคิดว่าสิ่งที่ทำให้แบบแพรอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จที่สุด แต่ว่าเราภูมิใจมากๆ แล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่ทำให้เราแบบมาจนถึงตอนเนี้ย 12 ปีเนี้ย หนึ่งเลยแพรคิดว่ามันคือการที่เราอ่ะมี passion กับสิ่งที่ทำสนุกทุกวันอยากตื่นมาทำงาน มีความสุขโฟกัส อดทนลุยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแพรคิดว่าอันเนี้ยคือข้อหนึ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ ข้อที่สองเลยอะค่ะคือเราไม่เคยหยุดพัฒนาเลยนะคะการไม่หยุดพัฒนาของแพรมันเหมือนเราเห็นเลยอะว่าผู้บริโภคเปลี่ยนไปทุกวัน แบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน เราหยุดหนึ่งวันเท่ากับเราช้าแล้วเราแพ้เขาแล้วนั้นเราพัฒนาตลอดทั้ง Product ทั้งทีมงาน ทั้งแบรนด์ ทั้งระบบ ทั้งทุกๆมิติอะค่ะเพื่อทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยอะค่ะที่แพรเชื่อว่าทำให้แพรแบบมีทุกวันนี้มันคือความที่เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีความกตัญญูเพราะแพรคิดว่าแบบสิ่งนี้มันทำให้เราไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เรารับฟังเราเอามาปรับให้มันดีขึ้น เราขอบคุณเพราะฉะนั้นแพรคิดว่า3สิ่งนี้มันทำให้เราอะเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็จริงๆเลยอ่ะการที่แพรมีโอกาสได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS อะค่ะคือเรากล้าพูดเพราะเราพูดตั้งแต่ 2015 ที่ไปออกรายการว่าเราเจอความชอบของเราเพราะเราได้ไปแลกเปลี่ยน เราทำให้เรามาเป็นเราทุกวันนี้เพราะเราแบบเราปรับตัวเราใช้ชีวิตด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องกล้าคิดแล้วก็กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองเราเข้าใจถึงความแตกต่างของแต่ละคนเราปรับตัวเป็นเราอยู่เป็น <laughs> การที่เราไปแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นอันนี้มันหล่อหลอมให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็แพรคิดว่ามันไม่ใช่แค่กับการทำธุรกิจอะค่ะเหมือนการไปแลกเปลี่ยนมันใช้กับการเราใช้ชีวิตในทุกๆวันของเราได้เลยอะที่ทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะตอนนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนธรรมเนียมของตระกูลไปแล้วอะว่าน่าจะ10รุ่นแล้วค่ะที่แบบไปแลกเปลี่ยนเพราะว่าจากรุ่นนั้นทุกคนเลยอะหนึ่งยังไงคุณอายุเนี่ย15 16 17ต้องไปแลกเปลี่ยน AFS เพราะว่ามันทำให้กลับมาแล้วบางคนอยากทำธุรกิจบางคนอยากเป็นนักดนตรีญาติแพรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนอยากเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยคือเหมือนเขาเจอสิ่งเล็กๆของตัวเองจากการที่เขาไปท่องโลกกว้างอันนี้แพรรู้สึกว่า AFS ทำให้เรามาจนถึงวันนี้หล่อหลอมเรามานะคะก็อยากจะถือโอกาสนี้ขอบคุณนะคะทาง AFS ประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณทีม AFS ทุกๆท่านเลยนะคะเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้กับทีม AFS หน่อยค่ะ ค่ะก็ ขอบคุณจริงๆเลยอะค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่แบบล้ำค่ามากๆนะคะก็สุดท้ายเลยแพรก็วันนี้แพรรู้สึก ยังตื่นเต้นอยู่แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาที่นี่ในวันนี้นะคะแล้วก็มีเตรียมเครื่องดื่มเตรียม Fresh Me มาแจก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน <laughs> ในห้องนี้นะคะเตรียมมา150แก้วไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าอยู่ตรงบูธตรงนู้นนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ทานก็อย่าลืมแวะไปเติมความสดชื่นที่ Fresh Me นะคะขอบคุณค่ะ